หลายครั้งเราพูดถึงการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนั่นก็คืออุตสาหกรรม MICE นะครับหลายๆคนรู้จักกันดีเชื่อไหมครับว่าคนที่มากับ MICE ใช้จ่ายมากกว่านักท่องเที่ยวทั่วไป 3 เท่าตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำให้คนต่างชาติเขาเข้ามานะครับในอุตสาหกรรม MICE บ้านเราเนี่ยจะต้องมี bidding agent bidding agent ก็คือองค์กรที่คอยไป bid งานพวกนี้เข้ามาสู่ประเทศไทยและแม่งานก็คือสสปน.ครับหรือว่าสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการคนไทยรู้จักในนามของ TCEB นั่นเองนะครับ แล้วก็ล่าสุดได้มีการจัดเสวนาพิเศษซึ่งผมไปเป็น moderator ต้องบอกสนุกมากนะครับหัวข้อชื่อว่า MICE สร้างงานสร้างเมืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่สากลนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในการที่เข้ามาแล้วแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นจะมีเงินมากมายมหาศาลเข้าไปด้วยดังนั้นครับเราลองไปดูว่าการที่จะทำให้ MICE ไทยนั้นเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็ง bid งานสำคัญสำคัญมาได้นั้นเนี่ยหน้าตาเราเป็นอย่างไรเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับของงานสัมมนา MICE สร้างงานสร้างเมืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่สากลครับงาน MICE ที่เขามาประเทศไทยนะงานพวกนี้มันไม่ได้มีขาและเดินมาหาเรานะครับแต่มีองค์กรหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือสสปน.คือ TCEB แต่ว่าหลายคนจะบอกว่าแล้วหน้าที่ฟังก์ชันของเราจริงในการดึงเข้ามาเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
ต้องบอกว่า ทุกคนรู้แล้วว่า TCEB เราทำเรื่อง MICE แล้วก็ก่อตั้งมา 20 ปีเนี่ยเป็นตัวแทนของภาครัฐในการที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่จะจัดงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปหา การท่องเที่ยวก็จะมาหาในส่วนของเอกชนนะครับในส่วนของสมาคมโรงแรมยังไม่มีเจ้าภาพหลักเจ้าภาพของราชการก็ไม่มีทาง TCEB ก็เริ่มมาประมาณ 22 ปีเนี่ยเพราะว่าต้องชมเอกชนวันนี้ที่มาด้วยกันสมาคมทิก้าสมาคม TEA ทางด้าน Exhibition บอกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆละการที่มาอย่างที่พี่วิทย์เล่าให้มาตลอดเนี่ยการเข้ามาของแต่ละคนเนี่ย ต้องบางทีก็ต้องการให้นายกมาเป็นประธานมันต้องเป็นเรื่องของระหว่างประเทศใหญ่ๆเจ้าภาพจะเป็นหน่วยงานไม่ได้ก็ต้องมีหน่วยงานพิเศษที่ดูแลเรื่อง MICE ตอนนั้นต้องทางทท.ก็เริ่มที่จะมีกองการประชุม แล้วก็ส่งต่อมาให้กับในส่วนของรัฐบาลในการที่ตั้ง TCEB ขึ้นมา สิ่งที่เราทำก็คือ โปรโมท MICE ทุกคนยังไม่รู้จักคำว่า MICE บอก ที่ตลกที่สุดคือไปที่อป.เขาบอกว่าองค์การไม้หรือเปล่า ไม้ก็ไม่ใช่ไม้นะ MICE
หมายถึงองค์การค้าไม้อย่างเงี้ย
ค้าไม้บอกเขายังไม่รู้จักเรานะครับเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาในที่สุดรัฐบาลก็บอกเฮ้ยนี่อยู่ต้องเป็น bidding agent นะครับก็จะต้องดึงงานต่างๆมา ใช้เวลาประมาณ10 กว่าปีจนทุกคนเริ่มรู้จักแล้วเราก็จัดงานใหญ่นะครับในเรื่องของไลออน นี่ 30,000 คน 30,000 คนสมัยนั้นเข้าประเทศที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเสร็จแล้วก็เริ่มพัฒนามา จุดเปลี่ยนเนี่ยเพื่อ cut short ก็คือจุดเปลี่ยนคือปี 62 รัฐบาลบอกให้เราเป็น bidding agent เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าการที่มีเฉพาะ convention หรือ exhibition ที่เอกชนก็ทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่เจ้าภาพหลักๆก็คืองานที่พี่วิทย์พูด งานอย่างเช่นงานกีฬาใหญ่ๆงานที่เราต้องการมากลุ่มในประเทศงาน festival ใหญ่ๆอย่างเช่น งาน F1 ที่พูดเนี่ยตอนนี้ TCEB ก็ทำอยู่เพราะนั้น เราเล็งเห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากกว่าการที่เราจะจัดในเรื่องของจัดประชุมนิทรรศการ เพราะฉะนั้น TCEB ทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนบทบาท ตั้งฝ่าย mega event ขึ้นมา เราเล็งเห็นว่าลักษณะมันเปลี่ยนไป พอเจอโควิดปุ๊บ พอดีตอนนั้นนะฮะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนว่าเฮ้ยงานลักษณะก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นเรื่อง convention เดียวๆแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบ mega event จัดในเรื่องของ finance คนที่เข้ามาเป็น fan base ไม่ได้เป็นเรื่องของแต่ละประเทศละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราเล็งเห็นว่ามันมีงานใหญ่ๆ รัฐบาลก็เลยเปลี่ยนบทบาทในปี 62 ให้เราเป็น bidding agent เพราะฉะนั้น pipeline ในการทำงานในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีทั้งโอลิมปิก มีทั้ง F1 มีทั้งอะไร ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่า F1 คืออันที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญ ตั้งแต่คุณเศรษฐาแล้วก็มาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่เรากำลังจะเดินหน้าในการที่จะ bid F1 อันนี้คือเรื่องของ international นะ F1 ต้องบอกว่าอดีตมันมีความภูมิใจนะ เจ้าดาราทองนี่โพนี้โพด้านนี้นะเจ้าดาราทองเนี่ย
อ่าครับ อืมอืม
เคยจะจัด F1 แล้วจัดไม่ได้เพราะสงครามโลก เราไปไฟแนนซ์เรื่อง F1 เนี่ยเราไม่ได้มองเพราะว่ารัฐบาลสั่งเรามาช่วงนี้ เรามองมาตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้ว แล้วต้องยอมรับตั้งแต่สมัยคุณอรรถพลนะแล้วก็เรามองเรื่อง mega event มานานแล้วล่ะ แต่ว่ามันเริ่มบ่มเพาะตอนที่เรามี authority เมื่อตอนปี 62 คราวนี้เจ้าราทองเนี่ยอยากจะจัดตรงข้างเรียกว่ารอบสนามหลวงนะฮะแล้วก็จัดให้ตอนนั้นประมาณ 1 กิโลกว่า เราก็เคยทำ proposal แล้วก็ทำเสนอขึ้นมา แล้วก็เงียบไปแต่เสร็จแล้วก็มีอย่างที่บอก Red Bull มาวิ่งนะครับ
ใช่
แต่ F1 เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเราจะ bid ได้หรือไม่ได้ เพราะเขาต้องเลือกว่าเขาจะมาจัดที่ไหน แต่
แต่พี่โบ๊ท
จะบอกว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพ แต่ F1 เนี่ยไปดูสิงคโปร์แล้วไปดูที่ฝรั่งเศสด้วยนะ มันต้องมี sense of collaboration คนไทยต้องยอมรับ
อืม
ต้องเสียสละเขาบอกปิด ตอนแรกเขาบอกปิด 6 วัน 7 วัน
อืมอืม
แล้วก็ตั้งตั้งตั้งมันไม่ง่ายอย่างนั้น มันต้องมี paddock paddock เนี่ยคือเหมือนกับปิดสนามกีฬา มีที่สำหรับจอดรถซ่อมรถ track แล้วต้องอยู่ในบริเวณนั้น หมายความว่า capacity ของเราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะยกของมาได้ 2 อาทิตย์แล้วก็จัด มันต้องมีความเสียสละของชุมชน ต้องไม่เอฟเฟกแล้วเขาจะเลือกเราไม่เลือกเราเนี่ยเขาต้องดูความพร้อมของประเทศ อันนี้ผมพูดเรื่องอนาคตแล้วว่า TCEB เราจึงปรับตัวในการที่จะต้องดูลักษณะว่า เมื่อ 2 ปีที่เราเริ่มทำงานที่เรียกว่า agile เพราะเราเห็นแล้วว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มาประชุมหมออย่างเดียวนะ เฮ้ยบางทีมันมี exhibition มาด้วย เฮ้ยบางทีมันมาขายของ เฮ้ยบางทีมันก็มีทั้งแบบ conventional หรือล่าสุดเนี่ย Money 2020 ผมชอบพูดในทุกๆที่ เพราะว่าเป็นงานที่ bid มาได้โดยเราต้องบอกตรงเราไม่ใช้เงินนะ
งานอะไรนะพี่เอ
เรา Money 2020
Money 20
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก finance
อ่าฮะ
startup ต่างๆเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็เราเนี่ยเขาอยากมาเพราะอยากมาเมืองไทย
ครับ
เป็นที่อื่นเนี่ยเขาต้องใช้เงินมหาศาลในการซื้อ license แต่ที่เขาอยากมาเนี่ยเพราะว่าเขาอยากมาจัด แล้วก็เขาชอบว่าแบบหลังจากจัดแล้วเนี่ยเขาได้จัด rooftop ที่ไหนที่แบบบริการได้ดีไงได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรา destination lead อยู่แล้วเนี่ยเราจะได้จากความแตกต่างแล้วคราวนี้เราต้องปรับตัวอย่างไร fan base ตอนนี้คนเข้ามาจะมีความหลากหลายมาก new generation ผมถึงบอกว่าเรื่องอนาคตของเราตอนนี้เราไม่สามารถแบ่งเป็นภูมิภาคได้แล้วนะครับ การทำตลาดแบบเดิมต้องเปลี่ยนใหม่
บางคนบอกว่านักท่องเที่ยวมาก็เยอะแล้วเงินก็เยอะแล้วอ่ะการใช้จ่ายผมถามจากความสนใจนะการใช้จ่ายคนที่มาแบบ MICE กับแบบมาแบบนักท่องเที่ยวผมเรียกว่าเบี้ยหัวแตกเรียกง่ายๆอ่ะการใช้จ่ายต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
เราจะมีการเก็บตัวเลข 2 ส่วนแล้วตอนนี้ก็คือการใช้จ่ายกับตัวเลขที่เรียกว่า economic impact นะครับไอ้ตัวใช้จ่ายเนี่ยเราเนี่ยจะมากกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยประมาณ 3 เท่าครึ่งอยู่แล้ว Meeting Incentive Convention Exhibition overall นะประมาณ 3 เท่าครึ่งนะครับ เพราะอะไรโรงแรมก็ต้องจ่ายเองนะครับโรงแรม corporate ก็จ่าย คนที่มาเนี่ยมาทำ business มาทำ meeting มา convention มา exhibition เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ควักเงินจ่ายเองเขาจะควักเงินจ่ายหลังจากที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว ก็คือไม่ได้มาประชุมไม่ได้อะไรแล้ว เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะกว่า แต่ถ้ารวม economic impact แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ chain ในการจัดศูนย์ประชุมมีจัดปาร์ตี้มีจัดอะไรที่มากกว่านั้นเนี่ยมากกว่า3เท่าครึ่งแน่นอนต่อคน
เราพูดหลายๆครั้งเนี่ยคนอีก76จังหวัดจะบอกว่าลืมเราหรือเปล่า ทิศทางในการเดินหน้ากระจายความเจริญไปสู่จังหวัดต่างๆภูมิภาคต่างๆด้วยกลไกของ MICE เนี่ยทิศทางสสปน.คืออะไรครับ
เอาแบบเรียกเขย่งก้าวกระโดดเนี่ยเราก็ดูงานอีกลักษณะอีกอันก็คือพวก exposition ต่างๆ ซึ่งอย่างพืชสวนโลกที่เราร่วมกับกระทรวงเกษตรแล้วก็จังหวัดอื่นมาได้เนี่ยอย่างทำไมเราไปอุดรทำไมเราไปโคราช ต้องบอกว่ารัฐบาลเองด้วยสภาพัฒน์เนี่ยเราก็ไปจับกับ คนที่ดู economics ของประเทศ แล้วก็ดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่สามารถมีmega event ไปพัฒนาได้ การมีลักษณะงานอย่างนี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นการ uplift นะครับในเรื่องของคนจะไป visit ทีเดียวไม่ต่ำกว่า 3 ล้าน นี่คือ fan base เหมือนกัน เราจึงต้องพยายามหางานที่คนไทยเป็นคนสร้าง เพราะฉะนั้นอนาคตเราจึงมีทีมที่มองอนาคตทีเส็บแล้วว่าเราต้องทำงานกับพื้นที่ให้มากขึ้นกับ organizer ไทยมากขึ้น ประกอบกับตอนที่ตอนนี้มีเรื่องของ soft power พอดี ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลโดยนโยบายใหญ่ต้อง support แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ groom เรื่องของการทำ festival เนี่ยเราก็มีmega event ที่เราเริ่มทำในส่วนของเทศกาลอย่างเคลที่โคราช การที่ทำเรื่องของเกลือที่เพชรบุรี เราเริ่มเข้าไปดูแล้วคราวนี้เราเริ่ม มีคนที่เป็น festival owner อย่างที่บอกว่าคนที่ทำเรื่องของ toy อย่างเงี้ยเริ่มมีการทำงาน toy ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นงานระดับโลกได้เหมือนกับที่วูดดี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่อนาคตทีเส็บต้องทำให้มากขึ้น
อยากให้ฝากเรื่องเกี่ยวกับ MICE ว่าเป็นเรื่องของคนทุกๆคน คนไทย 66 ล้านคนใน 77 จังหวัดทั่วประเทศ ทิ้งท้ายที่พี่เอเลยครับ พี่เออยากจะฝากอะไรถึงคนทั่วๆไป ผมไม่ได้หมายคนห้องนี้แล้วนะ แต่หมายคนทั่วๆไป เพราะว่า MICE จะเกิดได้และอีก 10 ปีเราจะเป็นอันดับ top ของโลกได้ ไม่ใช่เพราะสสปนแต่เพียงอย่างเดียว แต่คนทุกๆคนพี่เออยากฝากอะไรครับ
ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่องค์กรองค์กรเดียว มันต้องอยู่ที่เครือข่ายแล้ว ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยผมว่า TCEB Element ของเราก็คือเราทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชน ผมว่า เรามีทำทั้งถูกทั้งผิด ลองผิดลองถูกสำเร็จไม่สำเร็จ แต่ถ้าเรามาจากพื้นฐานของการประเมินที่ดีขึ้น การนำเอา lesson learn มา แล้วก็การร่วมมือกันเนี่ยผมว่าเมื่อเรามีความรู้ มากขึ้น เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้น โอกาสที่เราจะ achieve ต่อไปเราก็น่าจะสำเร็จ
วันนั้นเวทีเสวนาเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ผมกับผอ.จิรุตนะครับแต่ว่ามีอีกคนครับก็คือคุณวูดดี้
อืม
นะครับก็คือคุณวูดดี้วุฒิธรวิลินทจินดานะครับซึ่งเป็นประธานบริษัทวูดดี้เวิลด์จำกัดอีกบทบาทหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์คุณวูดดี้มาคุยเรื่องอะไรมาคุยเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการจัด festival ด้วยนะครับเพราะประเทศไทยเองเนี่ยมีโอกาสในการจัด festival อีกมหาศาลอันนี้คุณวูดดี้จะแชร์ในมุมของตัวเอกชนด้วยแล้วบอกนะครับว่าการที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีอาศัยความเป็น niche และสำคัญมากงานแบบนี้จะเกิดขึ้นต้องมีเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็มี partner ที่ดี จริงๆแล้วเนี่ย MICE สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับบ้านเรานะครับในการจัดงานด้วยที่ผ่านมามีนักเดินทาง MICE เข้ามาประเทศเนี่ย 16.5 ล้านคน สร้างรายได้ไปละ 50,000 กว่าล้านบาทนะครับสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ ไม่ใช่เฉพาะเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่นะครับแต่ว่าได้ทุกๆพื้นที่ festival จริงๆอยากให้ไปฟังนะครับเพราะว่าคุณวูดดี้พูดถึงเรื่อง festival ไว้อร่อยมากผมบอกเลยว่าหลายๆงานซึ่งเราไม่เคยคิดแต่สามารถเนรมิตขึ้นมาให้กลายเป็นเงินมหาศาลได้ด้วยนะครับ
อืม เป็นการเปิดประตูให้ฝรั่งหรือว่าต่างชาติก็เห็นบ้านเราในมิติอื่นบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะดึงดูดไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวนะคะแต่ว่ามีความสนใจด้านอื่นๆที่น่าจะตามมาด้วยได้เช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ